คนเกิดวันที่ห้าคือพลังแห่งความฉับไวและเป็นตัวแปรในทุกสถานการณ์ สวัสดีค่ะป้าหญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะ วันที่เกิดหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนี้แหละ มันจะมี keyword ประจำตัวนะคะ ดังนั้นไอ้ keyword เหล่านี้มันก็จะบอกรายละเอียดในชีวิตของเราด้วย คุณเกิดวันไหนกันบ้างคะ ป้าหญิงเตรียมรายละเอียดไว้ให้แล้วตั้งแต่คนเกิดวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยค่ะ ก่อนจะไปฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ คนเกิดวันที่ห้า keyword ก็คือพลังแห่งความฉับไวและเป็นตัวแปรในทุกสถานการณ์ คนเกิดวันที่ห้านะคะ เป็นคนมีความสามารถสูงค่ะ คิดอะไรก็แคล่วคล่องว่องไวไปหมดเลย แล้วก็มีความยืดหยุ่น ชอบความไม่มั่นคง อะไรที่มันดูเหมือนมีความเสี่ยงยังไม่มั่นคงว่ามันจะอะไรอย่างไร หรือถ้าทำกิจการก็วันนี้จะได้เท่าไหร่ พรุ่งนี้จะได้เท่าไหร่ สิบเดือนจะได้เท่าไหร่ สิบปีจะได้เท่าไหร่ ไม่สนใจนะคะ มีความเสี่ยงได้ไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่ชีวิตพบกับอุปสรรคปัญหาหรือว่าถึงทางตันเนี่ยนะคะ เขาจะรู้จักพลิกแพลง รู้จักปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ดีมากเลยทีเดียว แล้วก็เข้าใจ เข้าใจความไม่แน่นอนของชีวิต ชอบอะไรที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เป็นคนหาเงินง่ายหาเงินเก่งนะคะ แล้วก็อดทนหาเงินในทุกช่องทางเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ เป็นคนทันเกม ทันเกมคนอื่น ใครจะมาไม้ไหนเนี่ยรู้เท่าทันคนอื่นหมดเลยค่ะ ถูกหลอกยาก เอาตัวรอดได้ดี ชอบการโต้เถียง และการเอาชนะ